รอบบ่ายครับรอบบ่าย เข้ามาดูหรือยัง สองหุ้นครับเกาหลีกับนิกเกอิครับตามที่สัญญานะครับ พอดีดูจาก ผู้รับชมนะครับกับยอดกดถูกใจ ก็ถือว่าผ่าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ลงไลค์ให้อีกรอบครับ เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ให้นิดนึงนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ บางทีคนเข้ามาดูเป็นร้อยคนกดถูกใจไม่ถึงสิบเนี่ยก็ ไม่อยากจะทำแล้วครับ <laughs> เอาคนดูเยอะนะครับแต่กดถูกใจไม่มี กำลังใจก็ไม่อยากจะทำนะครับ ถ้าคนเข้ามาดูแล้วกดถูกใจนี่ก็ อยากจะทำต่อ มันก็เป็นกำลังใจครับ สำหรับนิกเกอิเอ้ยโทษทีครับไปเกาหลีก่อนแล้วกันครับเกาหลีเป็นหุ้นรอบเดียวนะครับ เกาหลีนี่เปิดสี่ห้าแปดสี่สามนะครับ ส่วนนิกเกอิ เปิดบ่ายสี่หกหกศูนย์หนึ่ง นะครับ บางคนก็ชอบเลขไหลตามตัวเปิด ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันครับ สำหรับเมื่อเช้านี้คืออีกก็หลุดครับน่าเสียดายนะครับ ตัวที่ออกก็รู้สึกว่า จะเป็นตัววินกลับสำหรับในกลุ่มนะครับ สามตัววินนะครับหลุด หกมา ตัวอื่นมามีเยอะแยะไม่มามาหก โชคดีครับไปแก้มือเอาที่จีน V ครับในกลุ่มนะครับจีน V ก็โอ้โทษทีครับจีนจีนปกครับ จีนปกก็โชคดีไปนะครับแตกสามตัววินงามๆ ก็ถือว่าคืนทุนบวกกำไรนะครับ ไปเจ็บใจที่ห่างเสงครับ ห่างเสงเนี่ย มาแบบเจ็บปวดมาตัวค้าง บางวันดีดบางวันไม่ดีด ดีดมาหายเลย มาดูเกาหลีครับตัวคำนวณเกาหลีครับ เมื่อวานเกาหลีนี้แตกสามตัวครับงามๆเลยสองตัวสามตัวมาหมดเลยครับตัวหลักเลย หน้าแบนเนอร์เลย ศูนย์หนึ่งห้า นะครับใครที่เข้ามาดูเมื่อวานก็ ถือว่ารับโชคไปสำหรับหุ้นเกาหลี มาดูว่าเกาหลีกับนิเคอิสองหุ้นนี้หุ้นไหนจะมาวินสามตัวครับ ลองดู ชอบก็แคปไว้ครับ วินสามตัวทั้งหมดยี่สิบตัวเลขครับ แถวละสิบนะครับถ้าคูณหกกับ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับเราลงทุนตัววินนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลองดูครับ สำหรับสมาชิกในกลุ่มตั้งแต่หันมาทำวินสามตัวนี้รู้สึกว่าจะชอบกันนะครับ สามรอบมาหนึ่งรอบนี่ถือว่าปังแล้วครับ ถือว่าคุ้มแล้ว บางวันเข้าติดติดสองรอบสามรอบนี่ก็บวกแล้วนะครับ กำไรอยู่ที่ความพอใจครับ บางคนก็ไปตลอดนี่ก็ สุดซอย <laughs> บางท่านนี่เล่นสุดซอยเลย ไปทุกหุ้นวุ่นสุดซอย แคปไว้ครับ ไปดูนิคีครับ นะครับแบนเนอร์คำนวณได้ตามนี้ครับ ชุดหลักครับ สี่เก้าศูนย์ เจ็ดสามสองนะครับ วันนี้รูดอ่ะให้เก้าครับตัวรูดที่ให้ไปนะครับตั้งแต่รอบเช้านี่ยังไม่พลาดสักรอบนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบรูดเลขตัวเดียวนะครับ ปกติหุ้นวันพฤหัสนี่เป็นหุ้น ที่เล่นง่ายครับ วันนี้ สามรอบมาหนึ่งรอบนะครับ ยังถือว่าไม่ปังนะครับ มาดูรอบบ่าย จะมาทรงไหนนะครับ ส่วนมากหุ้นบางทีไปเดียวรอบค่ำ สิงห์ไทยเย็น แล้วแต่วันนะครับอินเดีย นี่ขี่ครับสามตัววินแคปไว้ครับ เหมือนเดิมครับหนึ่งร้อยยี่สิบตัวเลขนะครับ เปิดมาเป็นเลขเบิ้ลนะครับ แต่คำนวณออกมาไม่มีเบิ้ลคือไม่เบิ้ลครับ แต่ถ้าหากหุ้นคำนวณออกมาเบิ้ลนะครับ มีเบิ้ลครับ ตามสูตรคำนวณ แต่จะมาตรงตัวไหม ตรงนี้ก็ไปลุ้นเอานะครับ เมื่อวานนี้ขี่มารอบเช้านะครับ รอบบ่ายก็ หลับ โชคดีที่ เกาหลีมาช่วยครับสามตัว นะครับ ในกลุ่มก็รอดไป นี่ขี่รอบบ่ายครับ ลองดูครับ ชอบก็แคปไว้ครับ สายรูดไปที่เก้าครับ สองตัวถอนให้เลยครับ เอาชุดคำนวณมาถอนเลย สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามแปด โอ้โทษทีครับ สามเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด นะครับ สามกับเก้า เลขไหนจะเข้าวิน จะมาด้วยกันไหมนะครับ เด่นเน้นๆครับ เก้าสาม สามเก้า ครับ กดไว้เลยคู่นี้ครับ พอคำนวณ ทั้งจากกราฟนะครับ คำนวณจากตัวเปิด คำนวณจากตัวปิดนะครับ เลขที่คำนวณได้มีแต่สามกับเก้าครับ มาดูว่าสองตัวนี้จะมาด้วยกันไหมนะครับ ในในบ่ายนี้สำหรับหุ้นนิเคอิ สำหรับบ่ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตารางหุ้นไม่วิเคราะห์นะครับ ไม่ขอวิเคราะห์นะครับ เดี๋ยวจะเป็นการละเมิดไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ